บริษัทรถธนัทวิทย์หรือรถทัวร์ธนัทวิทย์ทราเวลก็ปัจจุบันดำเนินกิจการขนส่งผู้โดยสาร Travel Logistics มาเป็นระยะเวลา 17 ปีครับ ก็มีรถให้บริการหลากหลายตั้งแต่รถตู้ รถบัสชั้นเดียว รถบัส 2 ชั้น แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ปัจจุบันก็คือตัวรถ long bus รุ่นยูโร 13-18 ได้ มีรถสแกนเนียอินเตอร์ลิงก์ครับประมาณ 200 คันครับก็มีการดูแลการเดินทางของภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็บุคคลธรรมดาเดินทางท่องเที่ยว เดินทางสัมมนาทัศนาจรในประเทศไทยครับ ก็ความสำเร็จของบริษัทก็อยู่ที่วิสัยทัศน์ของเราก็อยู่ที่ลูกค้า ลูกค้าคือบุคคลที่สำคัญที่สุดสำหรับเรา เราจึงมีภารกิจคือเลือกรถใหม่ที่ได้มาตรฐาน เรื่อง Service Mind เรื่อง Trust และเรื่องของการพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ Core Value ของบริษัทนะครับมีอยู่แค่ 2 เรื่อง เรื่องแรกก็คือเรื่องคุณภาพ เรื่องที่ 2 ก็คือความปลอดภัยครับ แล้วก็ในเรื่องของระดับชาติเราก็ยังได้รับรองมาตรฐาน Q-Bus จากกรมการขนส่งทางบกคล้ายๆ Q-Mark แล้วก็มีเรื่องของ Standard Bus for Tourism จากกรมการท่องเที่ยว แล้วก็มาตรฐาน SHA จากททเกี่ยวกับเรื่องของสุขอนามัยครับ เรามี นโยบายคุณภาพคือเป็นมืออาชีพด้านการขนส่งผู้โดยสาร ใส่ใจในงานบริการมุ่งพัฒนางานคุณภาพและความปลอดภัยทางถนนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจุดนี้ครับสแกนเนียจะตอบโจทย์มากในแง่ของตัวผลิตภัณฑ์ที่ นอกจากเป็นรถแล้วยังเป็นรถที่มีคุณภาพ มีความปลอดภัยและมีเทคโนโลยี สแกนเนียขึ้นชื่อว่าประหยัดน้ำมัน เราใช้เทคโนโลยีในการมาบริหารต้นทุนเพื่อให้เกิดการประหยัดน้ำมัน ซึ่งเราสามารถไปทำราคาที่ reasonable กับลูกค้าได้ หรืออย่างผมเองเนี่ยถือเป็น sustainable CEO ซึ่งก็จะมีความคิด นอกคิดคำนึงนอกจากกำไร นอกจากการดำเนินธุรกิจคำนึงถึงตัวลูกค้า ห่วงโซ่อุปทานของการทำงานสแกนเนียเองก็เช่นกันสแกนเนียก็มีเรื่องของการพัฒนา Product ที่มีประสิทธิภาพประหยัดน้ำมันมีสมรรถนะ นอกจากนี้ในหน้าจอสแกนเนีย ยังมีในเรื่องของ driving score ทำให้เรารู้คะแนนการขับขี่ของพนักงานขับรถ เราสามารถไปพัฒนาคนขับได้อย่างต่อเนื่อง เราพัฒนาคนขับได้สิ่งที่ได้แน่ๆ เอาคำลูกค้าได้ความสะดวกสบายความนิ่มนวล สิ่งที่สำคัญที่สุดเราได้ค่าความปลอดภัย ซึ่งค่าความปลอดภัยเนี้ยประเมินค่าไม่ได้ และที่ 3 เราได้เรื่องของการประหยัดต้นทุนพลังงาน ทั้ง 3 ส่วนนี้เราสามารถมาขับเคลื่อนองค์กรได้ แต่เราใช้วิธีการบริหารจัดการต้นทุน เพื่อเราจะเสิร์ฟของดีมีคุณภาพให้กับลูกค้า ในราคาที่ลูกค้าสามารถจับต้องได้ครับ และเราต้องการเติบโตอย่างยั่งยืนในสังคม เราจึงตั้งวิสัยทัศน์อันหนึ่งคือเราต้องการ convert to sustainable travel คือเราต้องการให้บริการการท่องเที่ยวเดินทางอย่างยั่งยืน ก็เข้ากับธีมที่ในหลาย ๆ ภาคส่วนในโลกใบนี้ หลาย ๆ องค์กรหลายประเทศให้ความสำคัญกับ sustainable travel มาก เราคงไม่สามารถที่จะใช้ทรัพยากรจนหมดไปและถึงวันหนึ่งรุ่นลูกรุ่นหลานเราไม่มีทรัพยากรเหล่านั้น ให้ใช้ให้เดินทางให้ท่องเที่ยวไม่มี destination ไม่มี product ให้ดูแล้ว ผมในฐานะผู้ประกอบการที่มีความรับผิดชอบ กับลูกค้าและสังคม จึงเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สแกนเนียที่เป็นมาตรฐานไอเสียยูโร 3 เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ในอนาคตถ้ารถโดยสารขนาดใหญ่ในประเทศไทยเรามีระบบ EV ผมก็พร้อมที่จะใช้ EV bus เพื่อมาดูแลพี่น้องประชาชน ในส่วนของรถล็อตนี้ Interlink จำนวน 20 คันที่ซื้อจากทางสแกนเนียนี้ เราใช้ธีมว่า Take CO2 Control right here right now Convert to Sustainable Travel นอกจากตัวเครื่องยนต์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้ว เรายังมีระบบ maintenance ซึ่งเราก็ให้สแกนเนียดูแล เราก็ทำการเข้าสัญญา Scania Max R&M ให้สแกนเนียดูแล รถที่ดีอย่างไรก็ตามเมื่อใช้ไปก็ย่อมมีการทรุดโทรมลงไป ประสิทธิภาพย่อมน้อยลง ถ้าเกิดเรามีการ maintenance อย่างต่อเนื่อง ประสิทธิภาพก็ยังดี การปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ก็ยิ่งน้อยลงเข้าไปอีก ที่เราจะต้องเติบโตอย่างยั่งยืน เคียงคู่กับสังคม เคียงคู่กับสิ่งแวดล้อมจึงเป็นธีมในส่วนของ Sustainable Travel ครับ